ป้าดพี่น้องหมอกำลังผดเด้อตอนนี้เด้อ แกงไก่ใส่หมากผัก เมนูประจำยามดำนา หน้าไผก็สิประมาณนี้อะทุกคน เมนูนี้
ยำเลียงแซ่บ
พี่น้องสาวอ่อนกำลังสิโซซีมือตำบักหุ่งได้นะเพิ่นไหนเพิ่นโซซีมือเนาะว่าจอยไปจะแซ่บอยู่จ้ะวะ
เฮ็ดเถีย
พองพริกมันเพราะว่ามันคงร้าย
ตำมะลุงบ่
สาวอ่อนเด้อเพิ่นตรำ แต่แซ่บอยู่บ่เนาะ ไก่สิสุกแล้วทุกคนผักอีตูสิลงแล้ว ไป ตบท้ายด้วยหนองนางตู แซ่บๆ แกงไก่ใส่หมากผัก และเมนูตำหมากหุ่ง ปาด แล้วเป็นที่เรียบร้อย เมนูแกง ไก่ใส่หมากผัก สะอ่อนสิตำบากหุ่ง
บักหุ่งหลายโคก อืม
ใส่อีกอ่อนหน่อยหนึง เออพอ ไป
โคกหาเอามาโคกอยู่ไหนอะ
เงยโคกเจ้าเงยแบบวันนั้นเอาโคกก็ไง
อืม
คงว่าเอาคนในเฮือนมาสองคน
โคกไฟใหญ่ได้
เอาลงหมดแล้วอ่ะ
ข้าวก่อนมันเต็ม
เบาแซ่บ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 ใส่หมดแล้วอ่ะ
ตอนหุ่งน่ะ
โดนมึง
ว่าเป็นคนพาเขาด้อว่าใหญ่แถเบิ่งหนาก่อน
มึงหนาคนผัก <laughs>
มันเอาลงอีกไหมอ่ะ กว่าใช่ไหมล่ะ ก็ไอ้ไก่ก็จับ อ่ะ
เอากาแฟบ่เจ้าน่ะไปเอา มาเข้าไปจะซื้อมา
บ่
แล้วกินกาแฟได้ไปใส่แอม
รู้แล้วว่าเรากินกาแฟ
ไว้ใส่แอม <laughs> ไปกินกาแฟอ่ะ กินได้อีกละ
อ้าพี่น้อง
กระตุ้นในการลุกกะ
เออ ป้าเป็นตาเพชรแห้งเลย
บ่เผ็ดบ่พริกแดง
อู้บ่เพชรฮะคอยว่านะแต่ละคนคือสิแบบภูพา
แต่แอมแล้วสิบอกว่าใส่น้ำตาลอีก
เสียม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  เสียมเสียมเด้อ
ชิมด้วยไปอ่ะ กินได้
เสียมเสียมด้วยซะแอม เป็นตาแซ่บอยู่บ่
เตรียมเปิดตู้น้ำตาล
เป็ดเพชรข่อยเบิ่งหน้าซะแอมว่ะ
แซ่บอยู่
รางวัลแอบซองพี่น้องอ้าวไปเปิด สีสัน ปาด
พี่น้อง ปาดเนาะ สีสันน่ะ
น้ำลายแตกอ่ะ น้ำลายแตกอ่ะโอ้
แต่แสบแห้งกะลองกะเลียงแทง
มาเลยทุกคนสอง
เออบ้านลุง
ว้าแกงไก่ แกงไก่บ้านเด้อพี่น้องว่าเป็นแกงไก่หน้าเด้อ
เฮ็ดสองขวดบอกว่ามันอยู่ลุม
เอามาแต่บ้าน
อยู่มัน
สองผ้า
ผู้ชายหลายบ่นะ
เออให้ก็จะสองสวย พักสองถ้วย ก่อยไก่เด้อพี่น้อง
ปลาแดกแซ่บ
สูตรบ่มีข้าวคั่วและ
สูตรใหม่
เฮ้อเฮ้อสูตรใหม่เด้อพี่น้อง สูตรใหม่เด้อพี่น้องสูตรก้อย มีอยู่บ่พักนะลูกสอง ตกพี่น้อง ฝนตกแดด
คือบ่แพงไว้ตกตอนบ่ายวะ
เออ
เอามันแห้งมึงดู
ฝนตกเดี๋ยวตอนนี้
คือแห้งดิ
ข่อยว่าสิแข่งจักบาทดอก ผู้ชายก็จะกินอยู่ลุมนะทุกคน ก็จะกินอยู่กลาง พี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้ออุ้ยแกงไก่สิแล้วค่ะ
เฮ็ดเจ้าเลยเว้นลีเลยเนาะ
เนี่ยแกงไก่สั่งผักไก่บ้านนะทุกคน
อะไรวะ นี่คือกันแล้วหมากว่าไปเที่ยว
แกงไก่
ไปได้มากว่าคนต่างย่อคือกันว่า
เมนูเด็ดประจำ เวลาไอ้เขาจะดำนานะพี่น้องแต่ละเฮือนก็สิมักเฮ็ดเมนูนี้เนาะ
เอาได้เอาเหลือจ้ะ
ไปตอนไก่
อ้อนกูบอกว่า
มีอ่ะ
ป่าไรอยู่
ไปกับผม
กล้วยกูว่าไงอ๋อ มึงสอนกู
จำหุ่งนั่งก็ผักเกษตรนะ
บอกผมมา ไปสอนนะ บางย้อไปกี่ล่ะ ย้อแหละ เดี๋ยวนี้คือบ่ย้อจ้ะ โยมเศร้า นี้บ่ดองมา เขาจะได้ห่อเป็นจังหวัด นี่ได้เปล่า เนี่ยในมือปุ๊บร่างกายมันยังไงเลย
มาแล้วเด้อทุกคนมาแล้วเด้อ ฝนนี่แหละมาโหลดมาโหลด มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ ฝนมาแล้ว พี่น้องตอนแรกมาคืออยู่กองเขามาอีหลีบ่ถ่วงดอกตั้งนั้นสิบ่มา ดำนาแรงแล้วทุกคน
ให้ไก่เตียงพี่น้อง อันนี้ให้ที่สาม ບັນຍາກາດກໍກຶ່ງດີກຶ່ງບໍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີກໍຝົນຝອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຮົ່ມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແດດຕໍ່ອີກ.
ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ.
ສຳຄັນເດີ ມື້ນີ້ມີແຕ່ຄົນອື່ນ.
ຮັບສະໝັກຄົນດຳນາ ຜູ້ບ່າວກໍໄດ້ ໃຜຢາກມາກໍມາໂລດ.
ມີຄົນຈາກກໍບໍ່ມາເລີຍ ເອີ້ນກິນເຂົ້າກິນຕົ້ມໄກ່ໃຄຢູ່.
ເອົ້າ ດຳນາແລ້ວກໍໃສ່ກິນຕົ້ມໄກ່ ແຕ່ວ່າຕ້ອງດຳນາແລ້ວຊະກ່ອນ. ໄປແມ່ອ່ອນໄປເອີ້ນຜູ້ບ່າວ ຜູ້ບ່າວເອີ້ນໃສ່ຢູ່ ບອກວ່າ ມາດຳນາຊ່ອຍໂລດ ພໍ່ເຖົ້າວ່າຊັ້ນ. ວ່າຊິປັກບາດແຫ້ງຄືບໍ່ແຂງເລີຍ.
ຕັ້ງແຂງແຫ້ງຊິແຂງເລີຍ ໝ່ອງຜ່ານນ້ຳ.
ເອີ ນ້ຳຫຼາຍມັນກໍແຂງເລີຍ ມັນເປັນໜ້າດິນຊາຍ. ປາດ ພີ່ນ້ອງແນ່ ທ້ອງຟ້າອັນເປີດໂປ່ງ <laughs> ສ່ອງໃສ ສ່ອງອັນສູ້ແດດ ອັນນີ້ວ່າບໍ່ໃສ່ໝວກອີກ ກຳລັງຢາຍກາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ຊຸມບໍ່ປານດຳຊິແລ້ວແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາ
ມາດຳນາ ໃຫ້ຫາບກະດຳນາດີກວ່າ.
ໄດ້ຫາບ ຫາບໄປຫາບ
ໄປຫາບ ຫາບມັນໄດ້ໃສ່
ໄດ້ໄງດຽວນະ ພີ່ນ້ອງ ອາດຈະໄດ້ຄືເຂົາເຍອະ ອ່ອນດຳຮະ ດຽວຮະ ສອງໂມງເຄິ່ງ.
ບໍ່ ຍັງມັນກໍເບິດກະໃນຕາ ມັນໄດ້ອີກໄຮ່ໜຶ່ງເລີຍ
ແລ້ວໄຮ່ນັ້ນກໍເບິດແລ້ວ
ແລະ ບໍ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ຍັງອີກໄດ້ໄຮ່ນີ້.
ໄຮ່ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກກຳລັງດີ
ມຸດເອີ
ບັນຍາກາດກຳລັງດີເວີຍທຸກຄົນ ດຳນາຝົນຕົກ
ອີກໄຮ່ໜຶ່ງຊະບໍ? ຝົນຕົກອີກຊະອີກ.
ຕກພໍດີເຢັນເດ້ທຸກຄົນ
ພີ່ນ້ອງ
ຝົນຕົກພໍດີເຢັນ
ເຂົ້າປະຊຸມ ເປັນສຳເລັດກະເຢັນ ຊຸ່ມ ໃຫ້ຊຸ່ມກໍໄດ້ກ່ອງນີ້.
ອາທົງຂຶ້ນເລີຍ
ບໍ່ ບໍ່ ເອົາໄປໂລດ.
ອ້າວ ໃຫ້ອາທົງມາເທດສະບັດນີ້ ເອີ ເສື້ອກັນໜາວນະ.
ເບິ່ງພະແນກຫຼົກກ້າກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເປັນແນວໃດເນາະ ໄດ້ສຳພາດກ່ອນ. ເບິ່ງກ້າຄືຊິຫຼົກສຳບາຍສຳບາຍເດ້. <laughs> ເບິ່ງໜ້າຄົນຫຼົກ
ຈຳປອກກ້ວຍ
ຈຳປອກກ້ວຍ ປອກກ້ວຍດິບຫຼືກ້ວຍສຸກ?
ປອຍ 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 ກ້ານັ້ນມາເດີພີ່ນ້ອງ
ສຳບາຍໆນະ ສະແອມເພິ່ນວ່າ
3000 ເດີ ມາເດີ
<laughs>
ຫຼົກສະບາຍສະບາຍ
ສຳບາຍເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ວັນໜຶ່ງ 3000 ເນາະ. <laughs> ມາໂລດ ມາໂລດພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນີ້ອ່ອນໆ ໄຮ່ສຸດທ້າຍ. ໃຫ້ຢູ່ໄຮ່ສຸດທ້າຍນະ ອ່ອນໄຮ່ສຸດທ້າຍ. ຖ້າໄຮ່ສຸດທ້າຍແຂງນີ້ໜ້າຫຍຸ້ງເດ້. ຮັບສະໝັກຄົນຊ່ວຍດຳນາເດີພີ່ນ້ອງ ນາສະອອນ. ເພິ່ນວ່າຊິຕົ້ມໄກ່ສູ່ກິນເດ້.
ຈ້າງວັນ 150,000
ຈ້າງວັນ 150,000 ວ່າ.
ຫຼົກກ້າມັດ 2000.
FC ບອກວ່າ ອັນ ໄດ້ມາດຳຊ່ອຍຊື້ກໍພໍແລ້ວ ໄດ້ກິນຕົ້ມໄກ່.
ເອີຍ ຕົ້ມໄກ່ບໍ່ຍາກ.
ຄັນມາບໍ່?
ຄັນມາ ຫາຄົວເອງໄດ໋.
ຄົວເອງ.
ໄປນາໃຜກໍເຫັນແຕ່ຕົ້ມໄກ່.
ຢຽບ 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 5 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ.
ອ້າວ ໄດ້ສີ່ຄົນ. ເອົ້າ ກ້າຂ້ອຍເອງເລີຍ.
ດຳ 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 ດຳ.
ດຳນາແລ້ງພີ່ນ້ອງວ່າ ໄຮ່ນີ້ ແຕ່ວ່າໄຮ່ນີ້ມັນອ່ອນ ໄຮ່ບາງຫັ້ນນະ ຢາກຊິ ໄຮ່ນີ້ມັນຊິອ່ອນໆ.
ຈົນແລ້ວ ປະໄວ້ກໍບໍ່ແຂງໃຫ້ນີ້.
หันได้แล้วแม่ มันเพชรไตข้างหลังน่ะ บ่ ทางหลังกะปู <laughs> พี่น้อง ตอนนี้ก็ไฮ่สุดท้ายเนาะ ดำนาแลง ใกล้สิแล้วแล้วเด้อทุกคน เอ้า เจ้าเขาเจ้า <laughs> แต่ละคนเริ่มโรยแรงแล้วทุกคน เดี๋ยวสิไปดำซอยเขาเจ้าให้แล้วเด้อ พี่น้อง ตอนนี้ก็ดำเป็นที่เรียบร้อยเด้อ แล้วแต่ไฮ่ดำเด้อ สะออนคือสิบ่รอดแล้วพี่น้อง สะออนสิบ่รอดแล้วพี่น้อง